สวัสดีค่ะวันนี้วันที่6พฤษภาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่6ที่ข้าพเจ้านางสาวพิมพ์ชนุพัทรศิริธนากิจ ขอถวายศีลสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมน์ต่างๆถวายเป็นท่าบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแดกูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถอ 1. บทกาศพระรัตนาไตยอรรางสัมมาสัมพุทธโธพระคาวาพุทธังพระครวตังอภิวาเทนี สวาสดค่ะโตพระขวตาธรรมโมธรรมังนามาสามีสุปฏิปันโนพระขาวโตสาวกสังโฆสังฆังนามามี 2. บทบูชาพระภัยรีพินาตอรหังสมาสัมพุทโธสูจีรังปริมิพุโตผู้ในหิธรมาโนทานิปารมีหิจัติสติยาวชีวังอาหารพุธัทงทรม,มังสังคังสรารนังขโตปูเชมิรัตนัตยัธทรม,มังจรงารามิโสทินา3บทสวดชุมนุมเทวดา สัมันตาจักรวาลเอสุอัตาคัจฉันตุเทวตาสัทธรรมมุนีราชสัสุนันตุสขาโมงคาทางสักเกกาเมจรุเปคิริสีขาราตเถรจันทะฤเขวิมาเนติเปรัตเถจักามีตรุวะนาคาหานีเคหาวัตถุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาฉลทัลวิสเมยักขากันทพนาคาทิตันตาสันติเกยังมุนีราจันนังสาวธโมเมสุนันตุธรรมสวรรคกาโรยัมปัทันตาธรรมสวรรคกาโรยัมปัทันตาธรรมสวรรคกาโรยัมปัทันตา สี่บทสวดหุภะพาค้านามการนโมตัสสะพระคัมวัตตุราตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคัมวัตตุราตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคัมวัตตุราตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณนขมนาปาถาพุทธังสัณนาคาฉามิธ้ทมังสัณนาคาฉามิสังฆังสัณนาคาฉามิทุติยมปีพุทธังสัณนาคาฉามิ ทุติยมปีทำมังสารนังคจฉามิพุติยมปีสังฆังสารนังคจฉามิตาตียมปีพุทธังสารนังคจฉามิตาตียมปีทำมังสารนังคจฉามิตาตียมปีสังฆังสารนังคจฉามีหกวรสุสัจจกิริยาคาถานัติเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสจักรวเจนะสโศทิเมหุตตุสัพะทานัต <YouTubers> <istics toc meat LES> <tail> ิเมสารนังอัญญธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสจักรวเจนะสโศทิเมหุตตุสัพะทานัติเมสารนังอัญญสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสจักรวเจนะสโศทิเมหุุตสัพพทา เจตบสวดติรัตนปาณามคาถาพุทังนันมรัตนภูตสรีรัจิตังธรรมังณ์เมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังคังนันมเอรัตนภูตสีสุสีลทิถิเอตังนเมเติละนังรัตนตายาวรหังสัม,มาสโมสริติตวัตถุวิเศษสัพุทังอัญโยยายะย,ยุตตาคุณะโยค้าวาสัปปาวัตตังอสูมิตายามหิปี ตาเถว่ยวยถาติทันเตเอกังวินาตาติตะเรสามราสัมภาเวนะโลเกกะทาจิจะจเรรติจะปาตุภูตังคัมพีรายานาวิสยังอติตุตะสัทังวิญญูหิปันติตะชเนหิวิชนนารุพังโกรกัมหิเกหิจิกัทจุป,ปะรับพระนิยังเกสัญจิสุทุสุดทุ สุทวิธีตังคุณนากายายตาาเมหิเยว,วชนาตายะสุวิสุตัมปิสุมุตปสัสถังมณสิสุทธาปสัสสาทธานางังปุญญัติกานณมัสสมุตไตมะ ปุญญภูมังทุกขาปมุตจะนัม,มขะสารานาังคตานางังปูชาระเหสุประมาภิปูชฉเนยัางนิพานาสจ,จิกิริยายุปนิสายตถังสัมมากิเลสัมมาละโสทนาสิทธิยาจะสาธุหิอัตถกุสเลหุป,ป,ปาเสวนียังปาณนหิจาปิสารานางาาังคมะนียาวเมวตัสมาหิตังติราตานังสารานางาาังคะตังหะรตินที่วงังฆะนเนสุนัมัสสมานา ปูเชมาจปาปิสสสังสสตังตังสุปัสสันจิตตาตถานุปาริสาริยาสถารตาจะปุญเยนะตถาสุกาเตนะสุขีพระเมมุเตเชนะตัสจะสถาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวินัยปิมหามะปะมานัูโตโลกุตระพิสัมโยนิยโตสุโชลชมังตัสโศปนิสายะจายะอยมปิโหตุ วัตถุตะเยราระจิปาริจิตโตสุปาสาทาการุแปดนมการาสิทธิคาถาโยจักุมาโมหามลาปกัทโถสามังวัพุธโธสุขาโตวิุุโตมาราสาปาษสาวินิโมจะยันโตปาเปสิเขมังชะยะชะนะตังวิเนยยางพุทธังวารันตังสิรสา,ามามิโลกัสะ นากาจจะวินายกันจตันเตจสาเตชยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธรรมโมชโยโยวิยาตัสสะสัตถุทเสสิโกโลกัส,สวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรมมารัตระสะทา,ร,า,ทารีสาตวะโรสันติการสุจินโนธรรมมังวรัน ว่ารันตาวิศีราศาสรานมามีโมหะประทานอุปัสสันตาทาหังอันเตสสะเตชยสิทธิขนตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุสัทธรัรมมะนิเสนาสุขตานุโคโยโลกัสาปาปุปกิเลสะเชตาสันโตสยางสันตินิโยชาโกจาสวัคขาตะธรรมมังวิธีตังกะโรติสังกรัน กวารันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาศีลาทิตริง่านเตจัสาเตชายาสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาเมนตุก้าวบทสวดนโมการะอัตถะ กคาถานโมอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหหมเหสีโนนโมอุตตมะธรรมศสสวาขาตัสสีวะเทนิทะนโมสม,มามหาสังฆา,าปิวิสุทธิสีลทิติโนนโมโอมาตายารัตถะรัตนาตยสัสะสาธุการนโมโอมากาติตัสสะตัสสาวิฑุ S <S วิถุตายสปิน้โมการับปะพาเวนะวิขชันตุอุปถวาน้โมการานุภาเวนะสวัสติโหูตุสัพทานนโมการัสะเตเชนาวิธ um ิมหิมังโมโหมิเตชวา สิงบทสวนมหาสมัยสูตรเอวามีสุตตาเิกังสำมัญญาพระควาสัจเกสุตวิหารติวัตถุวัตถุสมิงมหาวเนยมหาตาพิคุสันเทนะสติมปัญจมาติหิพิคุสเทหิสัพเพเหวะอาหันเตหิทัศนิหิจลคาทาถุหิเทวตาเยปุเยนะสนิป็นตาหงติพระควบาตังทัสนายะพิคุสังคจักรอัตโวจตุนังสุทาวาสกายิการนางเทวานางเอตระหูเสยังโหพระควาสัจเกสุตวิหารติกับปีละวัตถุสมิงมหาวเนยมหาตาพิคุสันเทนะสติมปัญจมาติหิพิคุสเทหิสัพเพ ยปุยเนสนิปตาหุ่นเตปะกวังทัศนายปีหูสังคจักยนุมะมะยามปิเยนะภะควาเตนุปกสสังจำเมยยาวะอุปสังคมิตวาภะควาโตสันติเกปาจากคาถาเพื่อภาษยามาติอัตโกธาเทวตาเสยยาถาปิมะนามะพละวาปุริสุชมิติตังวาภาหังภาษาเลยะาภาษาลิตังวาภะหางสามิเชยวะเอวะมีวัสุธาวาเสสุเทเวสุอันตรายิตาภะควาโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโกธาเทวตาภะควันตาอภิวาเทวตาเอกัมมันตังอัถังสุเอกัมมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะควาโตสันติเกมัง ฐานกระาสิปาสนมัโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอัคตธรรมมหาอิมังธรรมะสัมมยังทักขิตาเยวะอปะราชิตะสังขันติอัตตควะปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกมังคฐานกระพาสิตัตระพิกัววุสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถิวะเนตานิฆาเหตวะอินทรียานิรักขันติปันติตาติอัตตควะปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกมังคฐานกระพาสิเชตวะขีรังใช้ตัวะปิคังอินทัคขีรังโอหะจัมมะมะเมชาเตจารณ มาราจขุมตาสันตาสูสูนาคติอัตขุอาบาราเทวตาภควโตสันติเกมังคตังอาบาสิกเยเกจิพูธังสระนังคตาเสนาเตฆาภัสสันติอปายญปูมิปหายามานุสันติหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัตขุพรวาพิขุมันเตศีเยผุเยนะเยพิคเวท้าสูตจารุคาธาตุสุเทวตาสันนิปิตาหุ่นทิตถาฆตาทัศนายะพิขุสังฆาจะเยปิเตพิคเวเอหิสุอติมัตตาทานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานามเอตระมาเยวเทวตาสันนิ เยปิเวเตพีเวิสติอนาคต่มาทานังอาันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมพิพากขนทานังเอตระมาเยวะเทวตาสนิปติตาภรวิสันติเยย่าถาปีไมห่างเอตระหิอจิกิสามีพิกัเวเทวกายานังนำมามิกิติยิสามีพิกัเวเทวกายานนำมามิเทศิสามีพิกัเวเทวกายานนำมามิตังสนาตุสาทุกังมนุกมานาสิกโรธาตะพาสิสามีติเอวัมันเตติโคเตพิ่ขุภพะว่าพระขวะโตปัจจสุสุขพคะวะเอตทาโวจ่ สโลกัมมนุกสามียะถากุมมาตะทัสสิตาเยสิตาคิพย์าปะลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสันนีนาลุมหังสาทิสังโุโนโอทามะสะโอทาตมะนัสาสุธามิปสันนะมานาวิลาปัญโจรปัญจสติยัตวาวะเนกะปิลวัตเวตตุอามติยะสัสสาลเกศานิยรเตเทวะกัยาพิคันตาเตวิชานณภักพิโกเตจะอาตัมปังมะกุมุสุตวะพุทธสัสสาสนังเตสัมปะตุระหุงญาณังอมนุสสานะทัสสนังอภิเกสัตตะมัตถคุงสหัสสังอาสัต อาถสัตตรูงสตังเกสาษานังอมนุสนะมัตุงอปเกนันตมัตคุงที่สาสะพุถะอหงตัณจสะังอภิญญาญวะกิตนากุมาตโตมนติยิสสาสวเกสรเทวะกายะอภิกันตาเทวิชนภิกขโยเยโวหังกิติยิสามีทีราหอนุบุกโสสัตตาสหสาวะยคาพุมากะปิลวัตวาอิทธิมัโตชุติมนตวันนาวันตวัสสินมรรมนาพิกรมพิขุนังสิวิติงวะนางจัสหสาหิวะวตายาคานันตวันิโนอิทติมันโตุติม นัทตวานิโนอิทธิมตุดิติมตัวันนาตัวสัสินมรรมะนาีิกรรมูพี่คอนางสิมติงวะนางเอเจเตโสสหัสสัส สหัสหสยาขานันตวนิโนอิทธิมันตวชิติมันตวันามันตวรัสศินมรธบรรนาพิกมพี่กุณงิิติงวานางเวสามิตราบัรจรสตายาขานันตวานิโนอิทธิมันตวชิติมันตวันามันตัสสินมรธบรมนาพิกมลพี่กุณางศิมิติงวนางภูมิเป็นราชาไหกโกเวกูลิรันิเวสนังพิญโยนางสัตตาสหัสสามยาขานางปายิโรภาษาสติภูมิเปราชาไหกโกโสภคสิติติงวะนางปุริมันสตทิสังราชาสาตุธิาตุโขภาษาสติมันธมนางอธิปฏิ ูนางสิมิตินังถ้ากินันจัตที่สังราชาวิรูโหตัดภาษาสติคุกนางอธิปติมหาราชาสัษสุปุตตปิตัสสพหะโวอินทนามามหัดาลาอิทิมตันุติมันตัวันนะันตัวสสินมมนาพิกัมโพิูนาสิิตินังปชิมันจัตที่สังราชาวิรูปขุปภาษาสตินักนังอธทิปติมหาราชาลักตสิปุตตะปิตัสสะพหะโวอินทนานามหัดพลาอิทิมตัวชสติมันตัววันนะมาันตัวอิศสินมาสัศมนาพิ ที่บรรชุติบันโตวันนะบรรตมโยรัสินีนุวัมนาพิกามพิศุลนสิติงว่านางปุรีมาจะปุรีมาที่สังฆาตตะรัตโผักินนวิรุหะโกปัดชีมีน้วิรูปโคกูเวรุอุตตรังที่สังจาโรเตมาหาราชสมันาเจนโรที่สาตันทนมนาอัตังสูงวานิกะปิละวัฒเวเตสังมญาวิรุทศะอาคูวันจันนิกาสธามายานกูเทนะถูเวเทนะถูกที่ปูจะวิปูโตสหันทานการมาเสรโผจะกินนมันทุนนี้มันทุจะปนาโทโกรมันโยจะเทวสุโจาาสโพ อาคูปันจสิโคเจวะติมพระุสเรวัจสาเอเจันเยจาราชานนคันธภาษาราชุพีโมทัมานาพิกรมุงพิคขุนัางสิมิติงวนนงคัทคูนาภาษานาคาเวสานาสาตันจกากัมพัศ ทัศตระอาคูปายาคาสหยายติวิยามุนาทัตระถาจะอาคูนาคายาสสิโนเอรามโนมหานาโคโสภคาสิมิติงวนังเยนาคารเชสหาสาหาดันติทิพาธิชาปะกิวิสุทธาจากักุเวหายะสาเตวะนัมัตตปัตตาจิตรัสุปนาอิตเตสะนามังอภะยันตานาคาราชานามาสิสุปนาตเข็มมะมกาสีพุทโธสันหยิยิวะจัิอุปหะยันตานาคาสุปนาสารณะมังสุพุทัง ชิตาว่าชีรหัสเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัสติอิอทิปันโตยะสสิโนการละกันชันมหาอิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิตติจัปะหาปะหาราโทนโมจิสหะสตันจะกเบรลิปุตตานามสเพเวโรจนามาคาสันนิอิตวะพระลิงเสนางราหูปะทมุปาขมุงสัมมโยธานิพพานเตภิผูนางสินมิติมวนังอาโปจเทวะปะเทวีจเทโชวะโยตถาขมุงวัตุนาวัตุนาเทวายุโสโมจยัสสสาสหะเมตตากรุณากายกาอภุเทวายะสสิโนทัสเตเตตากยาสเพนนะตวะนิ มัณวรนัมมัุสัินโนมทตมานาภีกามุภีกุณสิมิติวนังเวะทูตเทวาสาลิจัตอาสมาจัตุเวยมาจันทสุกนิสาเทวาจันทมคุปรักิตาสุริยสุกนิสาเทวาสุริยมคุปรักิตานักขตนิปุรักิตรอาุมันทวาลาหกาวัสุนังวาสโบเสโสักโกปาคะปุรินทัถทัศเศริฐะตาคยาสปินานตมัะนิโรอิทิมโตชุติมัณฑาวรนัมมัณฑุสัจจินโนโมทัุมานากามุงจี อเนชิกาสุเรลุเชระอาคูอาคูวาสวะเนสินทัตเตทัตกายาสเปนัตตะวันนิโนอิทิปันโตชุติมันตะวันนามันโตโยสัสิโนโุทัมนาพิกำมงพิ่ขุนังสิมิติมนังสัมมานามาหาสัมมานามนุสสามานุสุตมะคิทธะปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหาไดโยเทวายเจจโรหิตตวาสิโนพาระคามาหาพาระคอาคูเทวายสัสสิโน สัิโนทัสิเวสตาคยาสิธนะตวันนี้โลอิทิมันโตชุติมันตวันลมนโตวสัสิโนปทมนาพิกมงพิขนัสิมิติงวณังสุกากรุภาารุณนาอคูเวคันาสาสหะอุทานตายาหาปามกกาอคุเทวะวิจักนาสตามาตาหาราคะชามิสกาจายาสัสิโนทัตไดยังอาคาปัญยูโรสิสะทิสะอภวิสติทัสิเทสตายาสภิธานะตวันนี้โลอิทิมันโตชุติมันโตวันละมันโตวสัสิโนปทมนาพิกมงพิน้ยสิมิติงวณัาเขมิมาดุสิตายาม สัเตตทัตถะกายาสปินานตตวานิโนอิติมันโตชิติติมันโตวานาวันโตและสัตสินโมธัรมณะอภิฆโมพิถูนางสินิติ์วะนางสัตเทเทเตวินิกายาสปินานตตวานิโนมันนามันวะเยนะอาคันฉุมเยจันเยสัททิสาสหะปวุฒธาติมาขีลังโอตตินหน้านามาสวังทักเกโคข้าตารังนาคังจันตังวะอสิตาติตังสุพมมาปารามโตจัาปุตตาอิติมัโตสหะสันนังกูเวโรติโสจัาโสปคัสสินิติ์วะนางสหะสภมะโลกานังสัพมหาภุมพิติตติ อุปปัโนชิติมันโตพิสมะกเยลัสสิโสท่าเสถะอิสระอาคูปัญจกะวาสาวติโนเตสันจะมัตโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจัสสภีตอภิกันเตสินลเตเตไวสภุมะเกมาราเสนาอภิกรรมีปัญจกันหาสามัญที่ยังเอตากันหาถะพันธะทาราคีนะกพันธะมัตโตสัมปตตาปาริวาเรธามาโวมุจิตตะโกจินังอิติตัสสมหาเซโนกันหาเสนาอาเปสัยิปานินาตละมหัจจานังกัตวานาเพระวังนัทธาปามุ วัชโกเมโคท่าน้ายันโตซาลิโชโกทาทาโสจุปปัจจุทาวติสังกุโตอัสยังวัเสยตันจซาพังอภิญญาวปวิคิตรวานาจักุมาตาโตอมาตยิสัสสาสาวกเกสริรตเตปราลัสนณอภิกันตาเตวิชานาถะพิโกเตจะอตัมปงมะกรุงสุธพุทธตสาสาสนังวีตราเคหิปะกามูนีสังลมปิอิเชยุงสเพวิจิตตาสังฆามาพยาติตายัสสินโนโมทันติสาหกูเตหิสาวกาเตชานีสตาติสิทเอกบทสวดมังคลาสุตัง อาเสวนาจะพาลานังปันถิตานันจเสวนาปูชาจะปูชยานียานังเอตัมมังคละมุตตังปฏิรูปเทสาวาโสจะบุพเพจักกระตับปุญยตาอัตสัมมาปณนิทิจะเอตัมมังคละมุตตังพระหูสันจันสัจจันจะสิปัญจวินโยจัตสุสุสิคิโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตัมมังคละมุตตังมาตา ปิตุอุปทานะังปุถะปุตตะทารสสังฆโหนสังฆาโหอาณากลาจักกัมมันตาเอตมัมตม,งมาาังคัลโุตมังท่านนั้นจะทรมจริยาจักยาการนันจักสังฆโหอนะวัชานิกรม,มานิเอตัมมังคัลโุตมังอาราติวิราติปปา,ปามัชฌาปานาจักสัญญาโมอาปา มาโทจะทำเมโสเอตัมมังคะลสุมุตมังคาราโวจะนิวาโตจะสันตุถีจักตันยุตากาเลนะธรรมะสามานางังเอตัมมังคัลมุตมังคันตีจะโสวะจัตาสาาต,า,า,ต,า,ต,า,า,ตา,าสัมนานันจัทัสนางอาเกเลอาเลนะธรรมะสากจาเอตัมมังคัลมุตมังตาโปจะพหมมะจะริยันจอริยะสจานาทสนานิพานาสจิกิริยาจะเอตัมมังคัลมุตมัง ผู้าตัสสาโลกะธรรมีหิสิตังยัตนะสานะกัปฏิอโศกังวิราชังเขมังเอตามังคลมุตตมังเอตาที่สานีกตาวานะสัพพัทมะ ปราชิตาสัพพัทสุธีงคัจฉันตุเตตันเตสังมังคลามุตตามันติ12บสองหมวดสวดรัตนปาริยยังกินจีวิตังอิทาวางรังวาสเกสุวายังรัตนวัิีตังนโมสัมมังอธิตาขะเถนะอิธัมปีผู้เทวรัตนวัิีตังเอเตนะสุจินัสวัตติหอนตุขายังนิ้นะครังอมตะมณีตังยะถัตถาสัตยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมีนาสมะติกินจีอิธัมปิธรรมีรัตนวันีตังเอเตนะสุจินะสวัตติหอนตุยามผูทธเสโถวปาริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตะยะ กัามาหูสมาธินาเตนะสมูนวิสติอิทัมปีทัมมีรัตนงวนนทัมเอเตนะสเจนะสวติหงนตุเยบุคราอัฏฐสตังปัสถาจะตนีเอตานียุคานี้หงติเตทัพปันสุขัตสัตว์สามการเอเตสุธินานิมหาพลาณิอิทัมปีสังเกตรัตนงวันนทัมเอเตนะสเจนะสวติหงตุเยสุปยุตตามัสาธรรมเหนานิปามิโนโคตัมสาสนำมหิเตปฏิปตาอมตะวิคยหารัฐามุธานิผู้ติงผู้ชั่งนาอิทัมปีฟัง พาวิสมิงเตคีนาพิชาอาวิริหิันทาทิพันติธิยายาตสายัมปฏิโปอิธัมปิสังเทรัตรังปฏิตังเอเนจเนะเจเจนะสุวติตสุตุศึกษาบทสวดธรรมมบดสหัสวรัอาตอัตฮเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราประชาอัตาทันตัสัพโปสศสสะนิจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทโณนักันทโพนามาโรสหพโมโนาชิตังอัปปชิตังกะยิราตถา,ารูปสะขันตุโง 14บส่บทสวดเกสะอุตสูตรภาสิมาติตังเตนะภะคะวตาภะคะวตาชาณาปัสตาอระหาตาสัมมาสัมพุทธะนะเอธัตุมเหมาอนุสสะเวนะมาปะรัมมาปะร,รายะมาอิติกิรายะมาปิปิทก,กะสัมปทานีนะมาตักตัการเหตุมานัคะเหนะมาอาการะปาริวิตะเกนะมาทิฏฐินิฐานะขัตติยมาพัพพะรูปะ ตายมาสมโนโคคารุยถาตุเมหิอัตนาวชานเนยยถาอิเมธมาอากุสลาอิเมธมาสาวัชาอิเมธมาวินยุคระหิตาอิเมธมาสมัตตาสมาทินาอะหิตายะทุขายะสาวัตติอะฐาตุเมหิปชายเหยยะถายะถาตุเหหิอัตนาวชานชเนยยะถาอิเมธมากุสลาอิเมธมะธรรมา นาวัชชาิเมธรม,มาวินยูปัสสาอิเมธรม,มาสมตาสมาธินาหิตายาสุขายาสังวัตันติอัฏตุเมหิอุปสัมปะชะวิหะเรยยา,ยา,ยาถาติ1ิบบทสวดอุปเนยญูยสูปอุปนิญติชีวิตตัดมัดป,ปะมายูชรูป,ปรนีตสาสันสันติตานาเลตังพยังมราเนเปขมาโนปุญญานิกฺ กะยิราถสุขภาวานิอุปนิยติชีวิตมัมปะมายังชารูปานิตสะณสันติตานาเอตังพระยังมารเนเปขาโน n โลกามิสังปาชะหิสันติเปโขโยธาโยทกายนะสังยโมวาจายะอุทัสเตตสาตั้งตตะเปสตสะสุขายะโหติยังชีวะมโน ปะทาโรติปุลยังธรรมโมหาเวรคติธรรมมจาริงธรรมโมสุจิโนสุขามาวาหาติเอสานิสังโสธรรมีสุทินเนหน้าทุกขติยัติฉัติธรรมมจารีสัพเพสังขารานิจติยถาปัญญายาปสติอัฏฐะนิมพินทติทุเขเอสามังโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติเยถาปัญญายาปสติอัฏฐะนิมพินทติทุเขเอสามังโววิสุทธิยาสัพเพธรรมานัตาติยถาปัญญายาปสติอัฏฐะนิมพินทติทุเขเอสัมังโควิสุทธิยา สิบหกวสวดอภินนะกะชาดุกอภินนะกถานนะมเมเกทุติยังอากุตัก,กิกาเอธาทัญญายะเมทาวีตังคันเหยยะอปันนก,กังผ้าหงเวสารานังยันติปัตพาตานิวานานิจัดอารามมรุขขาเจญานิมนุษาพระยะตันชิตาเตสังโขสารานังเขมังเนตังสารานามุตมังเนสังสารานา์สารานามา้มาคัมมาคัมมะสภะทุขขาปมุชติโยจะพุทธัสสะ พุทธันจะธรรมันจะสังขันจะสารนังคโตจะตาที่อริยสัจนีสัม,มัปัญ,ญญาปัสติทุกขังทุกขาสามุป,ปาทางทุกขะาสาติกมังอริยอริยันจะอัตติถังขีกังทุกขูทุกขูปสามาคามีนางเอตังขูสารนังเขมังเอตังสารณมุตตะมังเอตังสารณะามาคัมมะสัพพะทุกขาปมุตฉติ 17บทจวสวดพระเตการัตคาถาอติตังนาวาเขมียะนปฏิการขีนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรม่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเจ้าที่ทมหินนั้นทางอัปปัตนจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็ไปอันไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ยังยังไม่ถึงปัจจุบันนางโยทำมางตัาตตวิปัสสติอสังนิรางอสังกุปังตังวิธานะนุพระดวหเยก็บุคคลใ้เห็นช่างทำปัจจุบันไม่กำเนิดไม่กำแคร์ในทมนั้นได้ เราจะรู้ความตายในวันพุ่งนะฮินโนสังฆารันเตนะมหาเสนน้มาเจนาเพราะว่าความผมัดเป็นขมัจจุราชผู้มีศสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังมิหาริมาตาปิงอาโหรัตานามาตันติตังตังเวพาเทกะรัตตุติสันโตอจิคเทมุนีติพระมุนีผู้สงบ่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เดดการทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหลว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแล1สิบแปดบทสวดพินหาปัจเจเวคณะปาถา สราธรรมโมไมหิสรานันติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะรุงคุกคนแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมไมหิพยาธิทนะติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะรุงคุกคนเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณธรรมโมไมหิมรณังอนันติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะรุงคุกคนตายไปไม่ได้สัพิหิเมปิเรนหิมานาเปหินานาภววินาภาวเราจะเล่าเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดพากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมะสมะกรุณีกรรมยากรรมะทย ทายาโทกรรมโยนี้กรรมพันธุกรรมปฏติสรนาเรามีการเป็นของอนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดงเกิดมีผู้มีกรรเป็นผู้ติดตามมีกรรเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมกริสามีกรระยานางวาปาปะกังวาตัสทายาทาพระวิสามีเราจะทำกันอันใดไว้เป็นบุญดุลเป็นหวาเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรมนั้นสืบไปเอวังอำเหหิพินหนังประจเวกิตรพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิน สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตตาจนิทุกขาพยปตตาจนิพยาโสกขปตตาจนิโสกางหงตุสเพปิปานิโนเตาวตาจะอมิหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสเพเทวโวเทวานิโมทันตุสภสัมปัสติยาทานังทัตันตุสัทายาสีลังตะกันตุสพทาภาวนะภาวนาพีรตาหงตุฆจชตุเทวตาคาถาสเพพุทธาภะละปจาัปเจกนันจายังพระรังอรหันจานจเตเจนะรักขังพันธามีสัพปโส อิสิบ,บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา,ายาเทวตาสนันติวิหาราวาสินีตุเพคเรโพธิ่เรหิงตะหิงตาธรรมทานีนาภาวันตุปูชิตาโสทิงการรโรนาเตนาวิหารามันทะเลเทราจามัมมาถานาวากาจาัพพิคาโวสารามีกาทานะปฏิอุป,ปอูปปาสากาามาจาเตสานิขามาจาอิสาราสัต ปาณาปูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาผู้ชาเตียปีจะกันทาสัมภวาสังเสีทาชาตาอัาโวปาติกานิ้ยานิการธรรมวาังปฏิติจะเตสเพปีทักษะกะโรตุสังขยังทาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัทราจาบุคราสังโฆหหตุสมังโคสุมังโวะอัตายาจหิตายะจะอัมเห รักขตุสัทธรรมโมสัพเพติธรรมชาทิโนพุทธิงสัมปาโนเน,เนยามะธรรมเมอริอริยปะเวทิเต 11. บ,บทสวดยี่สิบเบทสวดสภาพปิดปติทานาคาถาปุญญสิธานิกัตัสะยานันญานิกตะก,กะตานิเมเตสัญจภาคิโนโหตุสัตตานาันตา ปะมามากนากาเยปียาคุนุคุนาวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยติถะเมจะยะทิถาวาอันเยมัตะตะเวริโนสตาติทันติโลกัสมิงเตภุมมาจะติจตุโยนิกาปัญเจกะจะตุโวการาสังสะสังสารันตาพระวาพระเวยานตังเยปฏิทานามเมอนุโมทันตุเตส,สยังเยเยจิมังนัปปะชานันติเทวาเตสังนิเวทะยุ มายาทินานาปัญญานังอนุโมทนาเหงวตุนาสเพสตาสทาหุติอเวราสุขาชีวิโนเคมันปะนันจะปะโปนตุเตส,สาสาสิชาตาตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณขอจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือส่วนเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีบารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าแหลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล ไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดแลจงแลจงถึงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัสจาอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงแห่งการบูชาพัฒนาไตายด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสตรพระปริทปและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีกับข้าพเจ้าขอให้เขาอให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเรียวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและรดอนุพลให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินานโดยมนตนีที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นาคต ขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทอญสาธุ